สวัสดี
วันนี้จะไปกิน อะไรครับ
ไก่ KFC ครับ
งอนแล้ว
ปีกดูมันหลง
สวัสดี
ส้ม อย่า
วันนี้เราจะมากิน
เฮ้ยเดี๋ยวช่องอะไรครับ
ช่อง
เด็กบ้านนอกครับเด็กบ้านนอกนะ
มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำช่วงมีน้ำช่วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูดังมึงม่วงกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงเพราะหัวแดง
วันนี้จะไปกิน อะไรครับ
ไก่ KFC ครับ
ไก่ต้มน้ำปูครับ
ต้มน้ำปลานะ
นี่ดูขอก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
งาม
เฮ้ยอ่ะ โอเค
คนไหลเลย ก่อนอื่นแจกแวบก่อนแล้วกัน
กูไม่ขึ้นนะ
ปัง
เฮ้ยอย่าหรอ
เดี๋ยวแจ งอนแล้ว
ปีกดูมันหลกขนไม่เสด็จเลยอ่ะ
Nope.
เอาไว้ไม่กินนะดูดิ
Okay.
โคตรอร่อยอ่ะคนดู โคตรเค็มด้วย
อะไรดังอยู่ข้างเลย โง่
ไอ
ไอ้เนื้อโคตรกรุบเลยคนดู กูจะไม่ค่อยพูดในคลิปนี้นะพูดไปแล้ว
Nope.
ดูจิ้มน้ำจิ้มน้ำแจ่วน้ำโจย อ้าว
อื
นี่น่าจะเป็นคลิป ASMR ที่สุดท้ายแล้วครับเพราะว่า มันลำบากมาก
ไม่ทำคลิปกินแล้วครับ เฮีย
ปังเพื่อนกูอ้วนเป็นควายแล้วครับ กว่าจะได้มากว่าจะสุกมันลำบากทุกคน ต้องตามดากตากดำเว้ย ฮะ เนี่ย
กินวันนี้เลยทั้งใบทั้งหน่วย
แกมึงยังที่มีบทอยากมีบทบาท
อืม
Nope.
เอ๋อ
Nope.
วันนี้มากินอยู่มันกองฟางครับ แกะกับแกะหอนโอ้ย เยี่ยหอน ก็อร่อยอ่ะไม่ค่อยพูดนะ ไอ้
ไอ้แม่งไก่ไม่สุกไหม
ไปไม่กินยัง ไม่อยู่กับพี่เนี่ย คนดูดูครับน้ำหิงหยดติ่ง
มึงก็รีตนคนตัดเลยสิ
มึงตัดออกก่อนมึงตัดลงก่อน
ถ้ากูไม่ตัดออกอ่ะก็ ช่องก็ถือแบนนะ
Okay.
อุ้ย อุ้ย ไอ้โง่
เขาโง่ไปแล้วเป็นวันนี่
มึงจะมาหน้ากูทำไมวะ อ๋อ5 นาทีแล้วน้อง5 นาทีแล้ว เฮ้ยมึงอย่ากวนดิ กูเอากระดูกใส่ PCX นะไอ้สัตว์
ยังไงมึงอย่าล่ามกู ใช่บุได้ยิงยังวะ อยู่ตรงไฟบ่ตัว
Nope.
เฮ้ยทีมนี้
เป็นไก่ KFC ชั้นดี PC เลิศนะ กว่าจะได้กินแม่งโคตรแบบ กูสงสารไก่มากเลยนะ
ลำบาก
เฮ้ย
ไก่อะมีไว้ต้มแต่ใจผมอะมีให้คุณ
โอเค กินต่อ มึงคิดนานไหมวะเฮ้ย ทิ้งไปนะแม่งหลบคนก็ไม่
แม่ม ใหญ่เลยเนาะ
แล้วโค้งไปแล้วไม่ได้กินเลยเนาะ
เฮ้ยกูตลกดิ
Nope.
กูทายแม่งก็ได้ดิล่ะ อีแหม่มอีน้องขวาน
ไม่ทำเมียมูกูนะ โอ้หนัง original หนังปลาซาซิมิครับ เดี๋ยวมาแสบเลย
แม่งต้มไก่หนังปลา
เก็บไปโอ้
กูขอโทษนะไอ้ตะกล้อง
อุ้ยป่าไอ้เงี้ย
อุ้ย
Nope. ปัง
โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe นะครับ
แพ้ กูที
กูเอาไปให้ทีมงานกินก่อนนะ
ครับ
ไปละ
บับ
บ๊ายบาย
ไปเจอกันคลิปหน้าครับคนดูแต่ไม่มีคลิปกินแล้วนะ ไปคนดูไป อุ้ยเหี้ยคนเต็มบกล้ากิน เชี่ยเขียวโค้ดโลโคนมาเบิด บาย
มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำช่วงมีน้ำช่วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูดังมึงม่วงอีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดง